สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวกับแกงเขียวหวานนะ กับมะเขือม่วงที่ทำนะคะ ใส่อันนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าใส่ Wurst ก็คือฮอทดอกเยอรมันที่เล็กๆอะ่ะ ลองมาใส่ แล้วก็ใส่ใบบัตรศิลคุมนะคะ มาเด้อมากินด้วยกัน เนาะมีผักแครอทเล็ก ผักสลัดใบแบบนี้เนาะ แตงกวาเราขวานมาแล้ว ก็อันนี้พริกหยวก มะเขือเทศค่ะ มาเด้อมากินด้วยกันเด้อ อร่อยอร่อยนี้ เราใส่อันนี้ ไม่มีโหระพาเราก็ใส่บัตรซีละคุมนะ อร่อย กะทิหอมหอม กินด้วยกัน กินอยู่ที่เยอรมันตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง ทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง มันแค่บ่ายโมง 22แล้ว พูดผิดบ่ายโมงแล้ว นี่ค่ะฮอทดอก ถ้าใครไม่เคยกินมาลองทำดูนะ แตงกวา ออกมานั่งข้างนอกเพราะว่า อากาศตอนนี้ก็19องศา แดดออก รำไรรำไรแดดออกนิดนึง19 องศาซีก็ อากาศกำลังพอดี อร่อยดี กิน พริกหยวกเล็กๆ หวานหอม หวานหอม หวานหอมพริกหยวก แกงได้น้ำคลุกคลิก อร่อย ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พริกแกงเราไม่ใช่พริกแกงเขียวหวานเอาพริกแกงเผ็ดมาแกง มันก็อร่อยดี เราไม่ได้เอาพริกแกงเขียวหวานโดยเฉพาะมาเอาพริกแกงเผ็ดมาแกง แต่เขาเรียก แกง ก็อร่อย เด็ดออกแล้ว กะทิ <coughs> มันมาก ที่กระป๋อง กะทิมันมาก มันยังร้อนอยู่ ฮอทดอกอร่อย ผักอันนั้นอะ บัสซิลิกุมอะ โหระพาฝรั่ง หอม มาเด้อกินด้วยกันแซ่บ อร่อย เนี่ย ฮอทดอก มะเขือม่วง ป้าก็อยู่บ้านนอกอ่ะ อยู่นอกเมือง เป็นชานเมือง เป็นแคมปิ้ง บ้านก็ไม่ได้ เป็นบ้านรถน่ะ ก็จะมาช่วงหน้าร้อนเนาะ ฮอทดอก กินคนเดียวไม่มีช้อนกลางเด้อ เพราะว่าแฟนไม่ได้กินด้วย อร่อย เผื่อให้แล้วนะคะทุกคนกินเผื่อแล้วนะ อร่อยอร่อย สดน้ำสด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 เลย มะเขือม่วงเราไม่ต้องปอกก็ได้ เปลือกมันก็โอเค แซ่บ กินจะหมดชามแล้ว แกงนิดเดียวเมื่อกี้มะเขือม่วงลูกเดียวเยอะมากหนึ่งชามพอดี เดี๋ยวสดน้ำให้ดู โอ้อร่อย บอกเลย สูตรนี้ แกงเขียวหวานเยอรมันมะเขือม่วง โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ